คุณครับขอแรงใจหน่อยครับร้านนี้ผมต้องใช้ แรงเยอะแน่เลยครับ
เจอ Diamond Head Lady
คุณสู้ๆนะ พลังความเมาของคุณอ่ะ
กาก้า
คุณอาเขาบอกว่าถ้ามีคนดูให้คุณอา20,000คุณอาจะเอาไปซื้อเมฆไหม
เมฆอะไรวะ
ยอดบอสอะเมฆอะ
ผมไม่เอานะถ้าเป็นผมอะ
ซื้อทำเหี้ยอะไร
เอ้า ที่นะ
ไม่เอาพวกไอ้นี่ดีกว่าแมว
แบบไอโจนาสอะเมฆที่มันลอยได้อะ
เอาไปทำเหี้ยปัญญาอ่อน
แมวนู่นนี่นี่นู่น โอ้ มันขายยากเว้ย
เขาจะให้เขาให้กู 20,000 เอาไปทำไม
แต่มันสีเดียวกับสีผม
ถูกถูกให้อา20,000
เพื่อ
ไปเติมกาชาเอาเมฆ
โอ้โห
เอายอด
ไม่เอา
ไม่อยากเจอเลย
เก็บไว้อะกินข้าวอะ
เจอใครวะ
เราเจอ Diamond Head Lady ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงหน้าเราเนี่ยเล่นเนี่ย
ไหนเราอะ
8 วิ
เล่นเลยไหมครับ
พ่อ Diamond Head Lady มันอยู่ตรงไหน หลัง
นี่ใช่ไหม ใช่เราป่ะตัวเดิมพันอะ
มี EXP ขายไหมครับ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยคุยเฮียตีก่อน
แต่คนนี้ตัวเดิมพัน
หมออยู่ไหนอะ
จะหมดดิงตายจะหมด จะหมด
จี้จะหมดมังกี้จะหมด
เขาบอกเขาขายให้ไปแล้วอ่ะอา
อุ้ยเสียงใครอย่างแวดอะ
เอา โอมามึงขายมึงซื้อ
ขายใคร
เพราะว่าเขาบอกว่าขายให้ที่คนที่เบลล่างไปอ่ะใครซื้ออ่ะ
มาแล้วเหรอ มั่วซั่วจัด
ไอ้กายหรือเปล่าไอ้กายซื้อให้ปะ
มั่วซั่วจัด
จากใครไว้อ่ะเขาถามให้แล้วเขาบอกว่าขายไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่มีใครซื้อไม่ยังไม่ได้ซื้อเลย
รออะไรไอ้เรื่องมันร้ายมันมากับคุณครู
หนูถามเขาเขาบอกว่าขายไปแล้ว
มาไปแล้วอ่ะ ให้โอมาไปแล้ว10,000อ่ะ
เว้ยสีผมเดียวกันเลยเว้ยน้องชายเว้ย
ที่เขาขายให้
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อคือแวะ
อะไรนะ
แวะใช่ไหมแวะ
เท่าไหร่วะโอมาน้อง
10,000นั้นน่ะเหรอ
อืมแวะแวะ
เท่าไหร่วะน้อง
10,000นั้นน่ะหรอ
84,000อะ84,000ตอนเนี้ยที่มี
สวัสดีครับผม
ไอเอ็มทำอะไรวะ
คุณคิดว่าเรา
เอ็ม
คุณกลัวเรา
ทำอะไร
อะไรนะคุณ
คุณกลัวเรา
กลัวกลัวกลัวอะไรนะครับ
ฮะ
คุณกลัวเราหา
ทำอะไรอะ
ใช่ครับกลัวหายหายไปไหนครับ
เราเล่นเรา
หนู หนู เล่นนาฬิกาอยู่
หาย
นั่น
หาย
เอามา
คุณพูดว่าอะไรนะครับขออีกทีครับ
อ๋อ
คุณพูดมา
ต้องลุกนั่งนะ
อะไรไม่ได้พูด
ถ้าเห็นนี่โดนแบล็คลิสต์ใช่ไหมพี่
ลุกนั่งปะ
ลุกนั่ง
คุณอย่าลืมกินไอติมด้วยนะอากาศมันร้อน
ต้องลง
ไม่ต้องลงก็ได้ครับเดี๋ยวรอมันขึ้นอะ ตอนไอติมมา
ชีมะเขือ
รอ
กูยังไม่ให้เลยไอติมอ่ะ
อุ้ยคุณเราไม่มีไอติมแต่เรามีเฉาก๊วยกินแทนได้ปะ
เจ
คุณเลขอะไรครับ
เฉาก๊วยมากินได้มันจะเพิ่มทุกอย่างถ้ากินเฉาก๊วย
อ๋อเฉาก๊วยใช่ไหม
ใช่
กินเฉาก๊วยได้ไหมครับ
กินได้ครับมันจะเพิ่มอาหารสมอง
ไปละเดี๋ยวหนูไปละทุกคนไว้เจอกันครับ
ขอบคุณค่ะสุดหล่อ
ไม่อยู่
เจอใครวะเนี่ย
MKK
เจอมังกี้ป่ะพี่
มึงรอซ้อนสนับมันอะมันน่ามีสนับปะไม่รู้วะ
ไปออกมา
ตามไม่มีตามไม่มีตามไม่มี
What the fuck
ซ้าย
โอ้โอ้ เฮียอะไรเนี่ย
เร็วๆมา
เคเบ
เขาไปฝั่งนู้นนะ
ได้ครับผม
ว่า
ชุบชุบ
ข่วยถ้าไม่กดถีบไอ้เหี้ยแม่งน่าโดนอยู่
ตายตายอ่ะ
เฮ้ยมึงเล่นสุดเลยมึงเล่นสุดเลยตรงนี้หายสองแล้วเดี๋ยวกูชูเอง เล่นสุดไปดิ กล้าเล่นเลยกล้าเล่นเลยกล้าวัดไปเดี๋ยวแก้ได้อยู่แล้วคนเรานำ กล้าเล่นไปเลย มึงเล่นคู่กันอะ2-2ไปเลยตรงนั้นอะปิดไม่มึงปิดคนเดียวให้ได้ก่อนออกมา เล่นมีคนนึงกล้าตีไปเลยมึงรอเทรดกันอะ ตายดิ
สวย
ต้องผมชุบต้องผมชุบต้องผมชุบต้องผม
ไหมเนี่ย
ตรงไหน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 ยังไม่หมดยังไม่หมด
หลังร้านหลังร้าน
สนับ
เล่นง่ายๆเพื่อนเล่นง่ายๆ คนนำเยอะค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นไม่มีอะไรเลย
ชิวๆชิว
ไอ้กายสไลด์ลงมาได้
สวย
อาทำอะไรอ่ะ
สวย
หมดเด
ทำอะไร
มังกี้หมดยังพี่
หมดแล้ว
มังกี้หมดยัง กี้หมดแล้วใช่ไหมฝั่งนู้นก็หมดแล้วใช่ไหมมังกี้อ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ดูอา
ยังไม่ตายไอ้เหี้ย
อาตอนมันมาชุบบนรถผมมันบอกว่ารีบชุบกูกูจะตื่นไปเล้ามันบอกเงี้ย
คนละลีกเลยพวกลีกอูดเอ๊ะ
มังกี้เขามี5 คนอ๋อ
มา
ศพไม่ครบแล้วเนี่ยขาดอีกหนึ่งป่ะ
เอ้าแล้วเราหายไปไหนอะคนหนึ่งอะ
ไอ้กายไอ้กายไอ้กายช่วยไป
รอ เฮ้ยยังไม่
ครบนะ
เพื่อนเรามายัง
ลั่นเดี๋ยวลั่นเดี๋ยว
ไปหาเรื่องหมอ หมออุ้มศพมารวมให้อ่ะเมื่อกี้
รอแทรกกันอะ วิเฮียไม่แตกได้วะ
เพื่อนหม่ง
อุ้ยเจนี่หัวแข็งจังวะใช่ไหมเนี่ย ไอ้เฮีย อุ้ย เจนี่หลายหัวแล้วนะ เออ
โอ้มาตายนะ
ชุบไปชุบไปชุบไปเลย
ไอ้เหี้ยแม่งตีชี้ศพไม่ตาย
เอ้ยเวียงกลับมาหน่อยเวียงกลับมาหน่อย ม่งไปน้อง
ดักข้างนอกเนี่ย
โอ้ยหัวมันแข็งกันจังวะสัตว์ อย่านัวอย่านัวอย่านัวค่อยๆ ชุบชุบชุบ เล่นสนับคนหนึ่งนี้เอามาหาจับเลย
คุณอา
ไอ้กาย
หมอชุดดึกเหมือนเขาง่วงหรือเปล่าวะเขาถือศพไว้จัดเลยวะ
เออ
เหลือแก๊งไหนวะหมดแล้ว
เฮ้ยของอันนี้กูต้องการอันนี้กูต้องการไป ทิ้งทุกอย่างทิ้งทุกอย่าง
ของหายแล้ว
งัดรอ
งัดคนหนึ่งดิ
รอเลย ตามหาเลยตามหาเลยมันจะอยู่แบบ
เออเดี๋ยวผมงัดให้เพื่อน
เฮ้ยคุณอาผมต้องไปซื้อของ
คุณเห็นผมตีไหมโหดไหม
รีบไปนะมันเก็บ
คุณเก่งจัด
แต่มันก็เก็บนานอยู่นะ
ที่ผมตีโหดเนี่ยเพราะได้กำลังใจจากคุณเนี่ย ปกติผมไม่เคยเป็นแบบนี้นะเนี่ย
คุณ
ฮัลโหลทุกคนขอแรงหน่อยกูจะได้เกาะ
ทุกคนนะ
มีคนบอกมา
อะไรคุณพูดว่าอะไรครับ
ป่าค่ะไม่มีอะไร
ผมรีของมาเลยนะครับคุณเอาไอติมไหมแต่ผมหยิบมาให้
ไอติมหมอ
ใช่คุณเลขอะไรเดี๋ยวผมกิฟให้
ถ้าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป
ได้เลยคุณเลขอะไรครับ
369
นี่
สะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาไปครับ
ไอเทนเลข611ขอนก
อันเหนียวเข้าวอลด้วย
ต้องขึ้น
เร็วอาเร็วเร็วเร็ว
อะไรครับคุณ
เอ้ยใครถึงแล้วเนี่ยบอกหน่อย
ถึงแล้วถึงแล้ว
เปล่าค่ะ
มี MK
ไม่มีคนเก็บเลย ถ้ามีอยู่
ก่อนมาเล่นก่อน MK มา
ใจเย็น
รอก่อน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 
เป็นสนับ
ไอ้เหี้ยตายเลย
มาต่อไปมาต่อไปพี่เราเล่น ต่อไป
เนี่ยคุณน่ะคุณขาดสติไงคุณเลยไม่รัดเข็มขัดเนี่ยคุณ
ใจเย็นนะยื้อนะยื้อนะรีบไปนะ
เนี่ยผมบอกแล้วว่าคุณเมา
เอ้ยตบปล่อยให้เขาตีกันเองก่อน
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ได้ครับได้
ปล่อยไป
เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูลูปนี่นะลูปสายไฟคนเยอะมาก
ก็เราบอกคุณแล้วว่าเราอะ ชอบ กระโดดออก
กระโดดออกจากรถเหรอ
ใช่เรา
เนี่ยเห็นปะ
แบบเรา
ที่พูดไว้เมื่อวานก็บอกแล้วถ้าจะโดดก็ จะตามหาให้เจอถึงหล่นไปตรงไหนอะ
ส่วนมากคือเขาปล่อยเราไว้เลยนะมีหมออะมา
แต่ไม่เคยปล่อยนะครับเห็นไหม
เออเนี่ย แบบหมอมาบ่อยจนเราจะแบบไปแบบเป็นแฟน
ไม่อยู่ข้างบนนี่หว่า
เดี๋ยวที่แม่เดี๋ยวที่
เร็วมาหน่อยมาหน่อย
เร็วเร็วเร็วหน่อยกูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบอยู่เร็ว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 
ตาย
ใช่
ต้องช่วยชาวแก๊ง
เลยมาหน่อยเฮ้ย
ครับ
พวกเราไปไหนอ่ะ
กูมาแล้วอยู่บนสะพานเนี่ย
หมูชุบก่อน หมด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 เก็บเก็บ
หมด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 
เก็บเลยให้อาเก็บเลย
มาตู้ไฟหน่อยมาตู้ไฟหน่อย
มันผุดขึ้นมา
ไอเหนียวขอเหนียว
เก็บเลยเก็บเลย
มาอีกฝั่งสายไกลไกลมากันฝั่งนี้
ไม่มึงปิด MKK ก่อนเลยโฟกัส MKK ก่อน
เขาขับไอ้นี่มาไม่ได้ดิ
มันเล่นได้
ไอ้ขับไอ้นั่นมาเล่นได้ด้วยเหรอ
เอ้ยมึงโฟกัส MKK ก่อนเลยปล่อยแซมบ้าเดี๋ยวเก็บยาวให้
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวกูลั่นให้ มาไหนมา
มันเป็นไร
ตรงน้าฝั่งนู้นวิ่งมาแล้ว
พี่เซมบ้าเต็มเลย ให้หมดดิ
แต่ว่าพี่เหนียวแต่ว่า
โทษว่ะ
ผมปิดไม่ได้ว่ะพี่ ผมตกปิดไม่ได้พี่
สไลด์รถออก
อ่ะ
กูตายเนาะ
พี่เหนียวตีอะไรพี่เหนียวตีอะไร
ไอ้ถีบได้มึงมาข้างหน้าดิ
ไปเก็บคนหนึ่งดิเก็บคนหนึ่งดิเก็บคนหนึ่งไว้นานๆเลย
ฝั่งนี้ตลอด
เขายื้อนานนะ
ไม่แทงยาวนะผมตามอยู่เอ้ยมึงโฟกัสนะถ้า MKK มา
เพื่อนตายต่อ
MK มานะอีกทางนึงงานทางโรงพยาบาล
ไม่มึงโฟกัส MKK ก่อน
จุดเพื่อนก่อน
ทางโรงพยาบาล
เอามา
<laughs>
เฮ้ยใครก่อนไอ้คิมเฮ้ยไอ้กาย
กูเห็นใครตก
เอ้ยชุบขึ้นมาให้หมดดิทำไม
เฮ้ยแซมบ้าเกิดหมดนะ
มันเกิดเต็มเลยน่ะ เอ้ยมันเกิดเต็มเลยมึงชุบขึ้นมาให้หมดก่อน
ไม่ได้เขาให้เล่น
เคาะให้ตกลงล่างเลย
ล่างเยอะเพื่อน
พี่ไฮสวัสดีครับ
ตายตายตาย จะหมดแล้ว
พี่ไฮสวัสดีครับพี่
ใครสวัสดีกูวะ
ตำรวจครับพี่
สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่เจอกันนานแล้วนี่
เอาเลยเอาเลยมุมมันได้มุมมันได้
ค่อยๆค่อยๆทีละคน
คือนะ
สว
เพื่อนตกกี่คนวะ
สวยสวยสวย ธุรกิจครอบครัวธุรกิจครอบครัว
พี่เหนียวลั่นไหมยังไง
เอามาเอาหน่อยเอามาเอามาโอ้โหอยู่ในกองเลยดิ
ไม่เห็นวะไม่เห็นไม่เห็น
นี่ไงหลังเองอันนี้อันนี้
โอ้ย
ออกมาที่มันบอกออกมา
เฮ้ยมาอีกคนนึงมาอีกคนนึง
เฮ้ยไปดิไปดิไปดิ
แม่งถอยแม่งถอยแม่งถอย
ฮัลโหลเล่นอะไรไปเล่นอยู่ไหนอ่ะ
แม่งถอยแม่งถอยเลยแม่งถอยเลย
ตรงไหนตรงกี้หน่อย85 85 85
บนสะพานมึงมาตรงโรงพยาบาลแฟมอ่ะแต่มันหมดแล้วนะ
โรงพยาบาลแฟมมาตรงสะพานข้างบนอ่ะ
เอามาจบเหรอ
ได้ตัวเอ็มละ
แม่กูมึงแม่มึงมา6 โมงแล้วได้ไหมเนี่ยสรุปอะ
เดี๋ยวโทรก่อน
ไม่เขาไม่อยู่แล้วกูถามคนในแก๊งเขาแล้วเขาบอกเขาไม่อยู่
หวานด้วย
เดี๋ยวทักเฟซถามมาอย่างนั้นอ่ะ
อุ้ย
เออบอกว่า 6 โมงอ่ะก่อนตอนเล่น
ของหวาน
โรงพยาบาลแฟม
เรีย ขอเอาก่อนเลยได้ไหม
กำลังใจดี เลยลั่นเนี่ย
แฟมอ่ะ
มันหมดแล้วเหรอตรงนั้นอ่ะ ที่ไปเล่นเกมแล้วสามารถเจ็บหัวใจเลยเฮีย ไหนวะบนสะพานโรงพยาบาลแฟม
ปานแฟมปุ๊บมึงหันซ้ายมาจากแลนเราอะ อย่างเยอะเลยแบ็ค
เฮ้ยแบ็คบ็อกแบ็คบ็อก
เออแบ็คบัค
โอ้โหเอา
ไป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 
หวานเจี๊ยบเลยว่ะ
เย็นแม่
ได้45เส้นครับ
ฮัลโหล NNX แม่งปล่อยวันละ300,000เฮียแพงชิบหาย
ถ้าเป็นเส้นเช่ามันต้องสี่
180,000
ไอ้แบ็คมารถพี่มาแบ็ค
เด้งหน่อยเด้งหน่อย
เสร็จแล้วเหรอคุณ
ใช่ครับ
มันแพงกันป้า300,000อ่ะ
อุ้ย
คิดว่า
ทำไมคุณ
ผิวไงรถมันผิวไงข้ามไปเลย
ไปเรียกของว่าให้หมด